กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพ่อๆกับซองสะนีป่าบรรยากาศยามเช้าๆจังหน่อยพี่น้อง เมื่อนี้เฮาก็ยังบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ออกเมื่อนะให้เมื่อหน้าเนาะยังอยู่เฮือนอยู่ยังสิไปส่งหลานสาวพี่น้องเอ้ยหลานสาวสิได้ไปโรงเรียนเฮากำลังแต่งของ ถ่ายเอาน้ำเอาในเด้อลูก สิได้ไปส่งหลานสาวห่อเอาข้าวพร้อมเด้อลูก ลงร้าน ส่งหลานสาวไปโรงหาโรงเรียนก่อนเฮาจังสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกะ เออพี่น้อง <coughs> มาตัวพี่น้องน้องต้านกับอันน้องนัด โอ้ น้องต้านกินเนี่ยกินอีหยังอะนะ มากับซองรองอยู่พี่น้องซองสี่หามาหาโต มาหาโตเซลๆอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> บรรยากาศก็สวยๆเลยนะพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องน้องไอคิวก็นอน คือบอกเอาแนวโกยมาโกยน่ะร้อย จังบ่กวนแห้ง ฝุ่นจังบ่แห้ง ใหญ่จืดเพิ่นก็ไปหาเลาะเฮ็ดอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย พูดลานชายกะ หาเดือนนั่นนี่พี่น้อง เด็กน้อยหาเดือน แต่ความดื้อนี่ที่หนึ่งเลยความดื้อนี่
อืม
เต้นดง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  โถ่ ป้าน้องแก้มบุ๋มกำลังห่อ ห่อของอยู่ของกินไปโรงเรียนพี่น้อง แล้วไปห่อเอาแจวน้ำบ่ลูกแจวมานะ ห่อเอาตี ป้าป้าห่อแล้วป้าจะไปส่ง
ป้าลุงปุ้ยบ่อยากสิว่า เอาคนหาเฮ็ดไปคือหนังเพิ่นๆบัด ไป เฮ็ดนิ่งนิ่งนิ่งพี่น้องนิ่งอีก อืมป้าเฮ็ดพี่น้องเอ้ย โพดโพอ่อนอ่อนได้ปะลุง
เห็นมาทำเห็ดคู่เห็ดคู่ มันมากวนนะ
อ่อนอ่อนเลยมีไงจืดออกมาเบิดปีกเบิดโคน สะละโลนโคนปีก โพดโพมีไงจืด
สำบายดีพี่น้องเมียชื่นบ่อยากเว้าดอกเมียชื่นเมื่อยห้องเมื่อยขาเมื่อยคอง
อ่า
พาเฮ็ดก็ว่าว่าสิไปน้ำลังก็บ่ไป
อ่า
เมียชื่นบ่อยากปากน้ำเปียใจชื่นเป็นตาสั่ง
อืม
เบื่อ
อืม
มาห้องกลับไปหอดโคกแล้วมาห้องก็ยังว่าเออเออ มาแล้วผัดบ่เห็นไปกลับไปกลับมาจนเขาเอาเฮ็ดเบิดจากรตัวนั้นน่ะ
โอ้
น้ำมันหนาเด้ว่ะ
ลองดู บ่แม่นแม่เจ้าในไสก่อนนี่นะในนานะ
เอาอยู่พูน
บ่แม่นคิดว่าเอาในนาก็เป็นสัตว์แค่แค่
เอาอยู่หัวโพ้นอันนี้นะ
<laughs> อ
นี่เหงาเดียวนี่
ีว่าสิว่าน้ำพี่น้องเนาะเฮ็ดคอนมาเอาอยู่หัวโพดน่ะที่มันเป็นตาหน่าย
นี่ เหงาเดียวนี่นี่เหงาเดียวนี่
ป้า
เหงาเดียวนี่ นี่ก็เหงาเดียวนี่หนาวเดียวน้ำกันนี่ นี่
อืมอืม
นี่ นี่ก็แม่นคือการเหงาออกจากกัน
เฮ็ดอ่อนๆได้นะ
แม่นเบิดเหงาเดียวกัน
เอาไว้สุบนะแม่
มันจะเป็นเหงาเดียวอันนี้
ป้า ตะ
เหงาตัวนั้นมันตั้งแต่ออกพอมีไฟพอออกเหงาตัวนั้น
อืม
แม่นเบิดนี่
อยู่หกแต่บ่คือได้ไปเห็นว่ะ
เหงาเดียวกัน ทางครึ่งนี่แม่นเบิดเลยเนี่ยที่ของของบ่มีเฮ็ดนั่น
เออ
ของตะกี้ก็จืออยู่ เฮ็ดตรงนี้แล้วมันมัน
อืมอืม
มัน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 สิ เป็นเอาน้ำหลังนี่
อืม
นี่เด้นี่เด้นี่ แต่ก็มาพอเหงานี่นะเพราะมันเหงาเดียวกันเด้นี่
จากที่ติพาโตก
เหงาเดียวกัน
อยู่เงาเดียวกันเลย
เหงานี่คือจุบใส่ดอกนี่เหงาเดียวอันนี้
ป้า เสียจันผ่านนี่เนาะ
เหงาเดียว
ดูปุ๊จะดอกอ่อนๆได้นี่เห็นดอกใหญ่กับดอกอ่อนนี่นะนี่ อื
นี่เด้มันก็เป็นปูดอยู่เลยนี่
ม แม่อะไรก็เป็นผู้เฮ็ดข้าว
นี่ไข่นี่ไข่อันนี้
ไข่เขา
ไข่อันนี้
อืมแถวทางหลุมก็มีได้เห็ดน้ำเนี่ยปุ๊
เฮ็ดไข่
อืม แกงกระเสบเห็ดอันเห็ด เห็ดหยังวะเขาเอิ้นน่ะ
เฮ็ดอันนี้เฮ็ด เฮ็ดทางก้อน
เห็ดก้อนทาง <laughs> เห็ดก้อนทางพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละแกงแสบ
แกงกระเสบ แม่น ป้า
นี่คือไข่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เถอะ
ไข่ไข่ไก่ก็ได้
แม่น
ไข่คนก็ได้
ใครห้ำแหล่บ่นั่นน่ะ
ไข่ทำเละก็ได้
<laughs> โพดโพเนาะ เป็นพาผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ก็จะมา
ได้บักลายนะ โพดโพเพิ่นได้ลายไม่เจอเพิ่นมานได้มื้อนี้นะ ปกติสิบ่ได้เต็มตาบัดมื้อนี้ว่าได้เต็มตา
ไปยามใดกันพอได้อยู่ดอกเฮ็ดนะ
แม่น <laughs> เฮ็ดแนวมันบ่นี้สิบ่
ได้อยู่จังสั้น
แต่คนเอาหั้นแหล้วเนาะ
อืม
คอนมันลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าคนหาก็ลาย ตั้งอะมีแล้วแม่แต่ว่าบ่มีไม้ตีจักจั่นเด้อนี่ ตั้งก็มีอยู่ตั้ง เวสุบมื้อแลงเนาะ นั่นแหละเนาะไว้สุบมื้อแลง
สักกี่แห่ ไม่ใหญ่สักกี่แห่
แม่เท่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่สักกี่แห่เกินเลย ใส่กี่เหี้ย
ต้าน ต้านเลย เดี๋ยวมาต้าน
<laughs>
ท่านอยู่ดี
กาดพี่น้องเอ้ยแถวเฮือนแถวซานเนาะพี่น้อง สนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นฮดอีหยังเนาะ เพิ่นฮดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ลำมันเพิ่นก็ยังอ่ะ เพิ่นเอาไว้แซมพี่น้องเอ้ยอันนี้คือเพิ่นเอาไว้แซมเนาะ ที่เฮาปลูกไปแล้วนั่นแหละ
นี่เอาน้ำมาหดอัน
โอ้ ฮดพี่อ่ะเพิ่นน่ะ กวนอินฟลามอะไรพี่น้องนี่คือเฮ็ดแทนน่ะเฮ็ดหรือสุบมือก่อนนะ เออสุบตีนบ่ มักมักเล่นเฮ้ยสุกหุ่งอยู่ได้นี่นะ
มาเก็บเนี่ยพวกทั้งใน
เอสกรคิวเอ้ยนายนาย อีนายคิวเป็นแนวเหลือเลยนี่นะเนาะเฮ้ย อีนายคิวเอ้ย นายคิวเอ้ยเอ้ย ฮะ สวัสดีปะลุงเนี่ยลูก สวัสดีเด้อปะลุงเด้อสวัสดีเด้อ สบายดีป้าลุงใหญ่มาแล้วเว้าแบบสิเด้อใหญ่มาแล้วเว้าเด้อ เห็นบ่ อากาศยามเช้าๆจ้าป้าลุง บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ป้าน้องคำมาเบิ่งบาดนี้เพราะว่าจนเต็มนานเลยมักเล่นนะเออลุง สนี่ป่าจ้าเต็มเลยฮะมาเมื่อไหร่ยังมีเนาะอย่างไรก็มักเล่นนี่ มื้อซื่นนี่ ฝนตกมาและสัตว์จวดไปเลย
เล่นนะ แม่น
โพดโพ เพิ่นโฮดใบมันพี่น้องใบมันอยากเป็นใบเพีย
ไปแบบว่านะเด้
จะมีแมลงมาจับ จะมีแมลงมาใส่ละกันเพราะว่าก็มาหุงตัวแม่เนี่ยเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งมักเล่นทั้งพุ่นปลาลุงเห็นกระเต็กโอ้ย กกมักเล่นกกมากันนะ
ก็หมกผิกไม่ใหญ่พอใหญ่
มัก แม่น
มันปิดชื่ออโล จักสิได้กินหมากเลยบอกพี่น้อง
แม่นจะสิได้กินหมากหรือบ่
คือกูดงอกอะไรนี่
จาก อะไรสะสะเบิ่งต้องไปเบิ่งทางนั้นปะ
ว้าต้นบกหุ่งก็งามเลย
แม่น ป้าพี่น้องเออลุงมักเล่นทำอะไรมาเก็บมันสุกหุ่งอยู่ เนาะ ป้า แม่แม่สิมาเก็บมักเล่นกับป้าลุงเอ้ยสิได้เด้ แม่ปู่ สุกหุ่งอยู่ โพดโพเนาะ
ออกมาและปิดสวนนะ
จ้า จ้าจ๋า น้องข้ามากล่องสนีป่ามาถ่ายหมักผิกกับสู้ขุงอยู่ปลาลงเอ้ยสิหาเก็บหมักผิกก่อน ไอคิวก็ยังไงบ่นอนอยู่โอ้ตื่นไอคิวกัน
บรรยากาศรอบๆเฮือนรอบๆเฮือน กุ้งเล่นตัวนี้มันมาตายซ้ำนี่ถึงแม้มันเถาเลยเนาะ มันหักมันบ่เดินบ่เล่นอะไรมันสูงไปบ่ มีแต่หมาข้าวหง แต่พี่น้องไม่ใหญ่จืดนะไปเอามาเลยใส่นี่ แม่จะเห็นคอนในใส่เนี่ยแม่
ต่อต่อเข้มกกระทินอันหน้าตลาด เข้มหน้า
ว้า
หน้าแค่เดียวหั่นแหละแค่เดียวคือไปขยนเทียงหั่นต่อจะเข้ม
นะครับไปเยี่ยงนั่นน่ะบ่ได้ไปเยี่ยงใส่
คือ
เข้มเนี่ยหน้าเนี่ย
เปาโลเราไปแล้วบ่เห็นมาเนาะเราไปปลูกมัน
ตัวเดียวบ่นี่น่ะ
เขาก็อยู่แค่แค่เนี่ยหั่นแหละ
ต่อเดียวหะแหละ
ก็หาให้กล้องทางบ่แม่นว่าไปหาให้บดหรอกเฮ้ย
บ่หำเอ้ย เฮ้ยก่อน
อ
ก็ก็
ทาง
ืม
ว่าสิบ่ได้หรอกให้บดไปหาให้กล้องทาง
อืมอืม
เขาจะไปซื้อรถนั่งได้เพราะ ซื้อรถนั่งมาให้ให้อันน้องไอคิว น้องไอคิวสามสิบไปเลยตามตารางเฮือนนี่ไปเบิดเล
เขาเขาเขาบ้านนาด้านบ้าน
ย แม่น มียายจื้นสิไปเก็บอยู่แถวเจแล้วไอคิวนี่ ไอคิวมันให้อยากไปมันรืดนะ
ทางไปเป็น ยังไงหน่อยก็คือชื่อรถยัง
เป็น น้องอันเนอร์กับซัมนี่ยังไปเป็น
โอ้ยมันใหญ่แล้วแปดเก้าเดือนเนี่ยจะหายัง ยังกับประชาเป็นเสียประชาโยชน์
เอ๊ะ
ยังหักตาย
กำลังอยากหายแล้วกำลังอยากหายแล้ว คิวป้าพี่น้อง สนี่ยังปลาบ่เละบ่ถั่วอยู่พี่น้องเอ้ยไอ้ยังไม่ใหญ่เอาหอดกาบมันมาโพดโพเอาเฮ็ดเอาหอดกาบมันมาพี่น้องเอ้ย คือบอกไงเอาต่อมาโลดไม่ใหญ่เอ้ย คลิปนี้ก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าในเด้อพี่น้องพบพอกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี